ประสบการณ์การเล่นเกมนะครับ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับในเกม Lost Ark นะครับเป็นยังไงบ้างครับแล้ว Lost Ark เนี่ยสอนอะไรหรือว่าให้อะไรเกี่ยวกับนัดบ้างนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับต้องขอขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนนัดและเป็นกำลังใจให้นัดและยังเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก MyRo Nerd Gaming นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะสนับสนุนนัดนะครับสามารถที่จะกด Join Membership ได้ทางด้านล่างเลยนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyRo Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับของนัดนะครับกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับในโลกของ Arkesia หรือว่า Lost Ark นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดจะพูดออกแนวแนวเหมือนกับเราพูดคุยกันเนาะเหมือนกับคุยกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงนะครับอ่ะนัดจะพูดออกแนวพอดแคสต์ละกันนะครับจะไม่ได้แบบออกเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับประสบการณ์จ๋าต้องเป็นข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็ไม่ได้มีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะสคริปต์นะครับเพราะตอนแรกนัดก็เตรียมสคริปต์ไว้นะครับเนี่ยอ่ะแต่นัดรู้สึกว่าถ้านัดจะพูดแบบออกแนวสคริปต์อะไรเงี้ยนัดรู้สึกว่ามันมันมันจะดูเหมือนกับเขาเรียกว่ามันจะดู <laughs> มันจะดูอะไรอ่ะ มันจะดูเหมือนเป็นหุ่นยนต์เกินไปไหมนัดคิดว่าให้เราเหมือนกับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วนัดเล่าเรื่องให้เพื่อนๆได้ฟังกันดีกว่านะครับไปไปฟังกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับนัดต้องขอเล่าเรื่องของนัดก่อนละกันขอแบบเท้าความละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้เข้ามาในไลฟ์เป็นประจำนะครับเพื่อนๆน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับนัดน่าจะพูดแล้วก็เมาส์ไปเยอะพอสมควรนะครับก็จากประสบการณ์นะครับกว่าสิบกว่าปีนะครับเกือบยี่สิบปีในการเล่นเกมนะครับเกมที่นัดชอบเล่นมากที่สุดก็จะเป็นเกมแนว MMORPG เกมแนวเก็บเลเวลนั่นเองนะครับอ่าและมันมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณสองปีสามปีที่ผ่านมานะครับนัดไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยอาจจะเล่นบ้างนะครับแต่นัดรู้สึกว่า นัดกำลังมองหาบ้านหลังหนึ่งอยู่ครับนัดไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นเหมือนกันไหมนัดมองหาบ้านหลังหนึ่งที่นัดสามารถที่จะใช้ชีวิตได้สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์สามารถที่จะมี community ได้ในโลกออนไลน์นะครับหรือว่าการหาบ้านในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับอ่านัดไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นไหมนะครับแต่สำหรับตัวนัดนัดเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นัดเล่นเกมมานะครับก็ประมาณ สี่ห้า ปีแบบ หนักๆเลยก็คือจะเป็น World of Warcraft ซึ่งเล่นแบบเล่นหนักมากนะครับก็คือทุกอย่าง ให้ World of Warcraft หมดทุกอย่างต้องเป็นเขาเรียกอะไรทุกอย่าง schedule ทุกอย่างเวลาทุกอย่างต้องอิงตามเวลาที่นัด raid ตามเวลาที่นัดเล่นเกมนะครับแฟนจะไปไหนนะครับไม่สนใจนะต้องเล่นเกมก่อนแล้ว ค่อยทำธุระทีหลังติดเที่ยวติดอะไรจะสอบก็ต้องฆ่าบอสให้ได้ก่อนอดหลับอดนอนต้องฆ่าบอสก่อนแล้วค่อยไปสอบ จะเป็นอย่างนั้นเลยฮะอ่ะเป็นอย่างนั้นเป็นเวลาประมาณ ห้าหก ปีอ่ะ นั่นแหละ คือพูดง่ายๆเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะว่ามัน end up หรือมันจบยังไงนะครับ ในเมื่อเราให้เวลากับเกมมากกว่าคนข้างๆ คนข้างๆ เขาไม่มีทางที่จะเข้าใจเราหรอกเขาก็ต้องเดินออกไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดของเราเองที่เราให้ความสำคัญผิดอย่างนะครับ นัดไม่รู้ว่าผิดอย่างหรือเปล่าแล้วแต่มุมมองนะ แต่ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นัดอาจจะทำให้มัน balance กว่านี้ อาจจะพูดให้เข้าใจมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ การที่เราจะเหมือนกับเขาเรียกอะไรอยู่กับใครได้ และการที่เขาจะอยู่กับเราได้นะครับ เราต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้รวมไปถึงงานอดิเรกคำว่างานอดิเรกหรือ hobby นั่นเองนะครับ ก็คือกิจกรรมของเราก็คือเป็นการเล่นเกม และยังเป็นอีกส่วนหนึ่งของงานของเราและรายได้ที่เราได้อีกด้วยใช่ไหมครับ มันก็ต้องยอมรับในส่วนนี้เนาะะถ้านัดย้อนไปได้นัดอาจจะทำให้มัน balance มากขึ้น แต่ณตอนนี้เมื่อนัด move on จากตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับ การที่เราจะคบกับใครไปสักคน อันนี้เป็นช่วง TED Talk นะครับอ่ะก็นัดก็อยากจะให้เขาเข้าใจเรา ส่วนเราก็เข้าใจเขา แต่ถ้า ต่างคนมันต่างไม่เข้าใจมันรับในจุดนี้ไม่ได้ นัดก็ไม่อยากจะให้ สิ่งที่นัดเป็น เอ้ย สิ่งที่นัดทำหรือสิ่งที่นัดเป็นเนี่ย ไปทำลายเขาและแบบเป็นสิ่งที่เขาต้องพยายามเปลี่ยนเรา เหมือนแบบยิ่งคบยิ่งทุกข์อะไรเงี้ย คงคงไม่ใช่อย่างนั้นมากกว่านะครับ อ่ะก็ คงเป็นอย่างนั้นไป อ่ะโอเค นัด intro มาเยอะแล้ว <laughs> อ่ะโอเค นั่นแหละ นัดก็พยายามจะหาบ้านให้กับตัวนัดเองในโลกออนไลน์ ก็พยายามหาไปหาไปหาเป็นเวลา สองถึงสาม ปีไม่เจอเลยนะครับ แต่มันมีช่วงหนึ่งที่เกือบจะเจอแล้วก็คือเป็นช่วง สองพันสิบเก้า ปลาย สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ช่วงนั้นเป็นช่วง phenomenon ช่วง จุดเปลี่ยนของทุกอย่างในโลกเกมมือถือ และเกมคอม และเกมกาชานะครับ ก็คือ Genshin Impact นั่นเองนะครับ นั่นแหละครับ Genshin มันเลยทำให้นัดรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้แหละ มันน่าจะเป็นอีกเกมเกมหนึ่งที่เราสามารถที่จะ enjoy เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรตัวเกมได้ใช่ไหมครับ แต่นัดก็เล่นเล่นเล่นไปนัดอินมากๆเลยนะ ช่วงประมาณ สี่ห้า เดือนแรกนี่อินมากๆ คือแบบอินแบบอินจัดอินแบบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเกมทำนู่นทำนี่และเป็นช่วงครั้งแรกเลยนะครับ ที่นัดได้ลองทำ YouTube และ Live Stream นะครับ และผลตอบรับออกมาดีมากๆเลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเราก็ชอบในส่วนนี้แล้ว แล้วเราก็ค้นพบตัวเองนะครับ แต่อย่างว่านะครับเกมมือถือและเกมกาชานะครับ นัดเป็นคนที่ไม่ได้อินเกี่ยวกับตัวละครมากขนาดนั้นนะครับ นัดอินเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะ mechanic ของเกม Storytelling แล้วก็ตัวละครอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้อินเกี่ยวกับเรื่องกาชาอะไรเยอะขนาดนั้น กาชาหรือกิจกรรมในเกม อันนี้ถือว่าเป็นส่วนน้อยในมุมมองที่นัดจะให้คะแนนเกี่ยวกับตัวนัดเองนะครับอ่ะแล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่นัดหยุดเล่นเกม Genshin ไป เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของเกมมือถืออยู่แล้วนะครับว่าถ้ามันไม่มีของแจก ถ้ามันไม่มีกิจกรรม ถ้ามันไม่มีคอนเทนต์เนี่ย คนก็จะเหมือนกับเลิกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ นัดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ มันมีช่วงหนึ่งนะครับหลังหลังคอนเทนต์เสี่ยวมั้งก็คือ หนึ่งจุดหก นะ ถ้านัดจำไม่ผิดนะครับตัวเลขนะ คือเป็นช่วงประมาณเดือนกุมภานี่แหละ ของปี สองพันยี่สิบ มั้ง ถ้านัดจำไม่ได้นะ น่าจะประมาณช่วงหนึ่งนะครับ มันเป็นช่วงที่มิโฮโยหรือว่า Genshin เนี่ยไม่ได้ปล่อยคอนเทนต์ออกมาเลยเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนอะ มันปล่อยแค่ตู้ rerun แล้วก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆไม่ไม่มีอะไรใหม่เลยมันทำให้นัดแบบเลิกไปนัดพยายามจะกลับมาเล่นนะครับหลายๆรอบมากๆเลยประมาณ สี่ห้า รอบนะไม่ต่ำนะกลับมาเล่นทีไรไม่สามารถที่จะกลับไปเล่นได้เลยนะครับต่อให้แบบมีตัวละครไรเดนอะไรมาอย่างเงี้ยนะกลับไปเล่นโอ้มัน ถ้าเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกับ เหมือนกับอะไรดีอ่ะเหมือนกับเวลาเราเลิกกับใครไปสักคนแล้วเงี้ยโดยการที่เราออกมาเองแล้วเราตัดสินใจแล้วว่าความรู้สึกเราหมดกับคนนี้แล้วหรือว่าหมดไปเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วการที่เราจะกลับไปหาคนคนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนัดไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับมันยากมากๆเลยนะครับแบบ มันมีหลายปัจจัยนะครับอ่าซึ่งเราสามารถที่จะเอามาเหมือนกับ apply ในเรื่องของเกมได้เหมือนกันเมื่อเราเลิกเกมเกมหนึ่งไปแล้วนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราอิ่มตัวกับเกมเกมนี้แล้วเราหมดรักเกี่ยวกับเกมเกมนี้แล้วอะไรเงี้ย เรากลับไปอ่ะมันมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเราอาจจะฝืนเล่นได้นิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายมันเข็นไปต่อไม่ไหว มันก็คล้ายๆกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนัดก็เลยแบบตัวนัดเป็นอย่างนี้เลยแล้วนัด apply เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยแทบจะทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงานแล้วก็เรื่องเกมอีกอันนี้อันนี้นัดไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นไหมครับถ้าเพื่อนๆเป็นนะสามารถที่จะคอมเมนต์ได้หรือว่าเพื่อนๆแบบมีมุมมองอะไรอย่างอื่นสามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะพอหลังจากนั้นนัดก็แบบอ่ะไม่ได้เล่นไปกลับไปเล่นก็เล่นไม่ได้ปุ๊บนัดก็เลยโอเคเคว้งคว้างไปประมาณปี สอง ปี แล้วก็มาเจอเกมเกมนี้แหละครับ Lost Ark นะครับก็คือนัดเล่นตั้งแต่ pre-registration เลยสำหรับ closed beta นัดไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่ามันต้องเสียตังค์แล้วมันต้องใช้ วี พี เอ็น การเข้าไปเล่นเนาะนัดก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากเกินไปนะเออเดี๋ยวรอ รอให้มันเหมือนกับเปิดเป็น pre-regist แล้วเราเข้าไปเล่นดีกว่านะครับ เปิด pre-regist วันแรกนะครับนัดตัดสินใจซื้อกล่องแบบเป็น Platinum Founder Pack เลยก็คือเหมือนกับ สองพัน กว่าบาทปุ๊บซื้อเลยเพราะนั้นคิดว่าเกมนี้แหละเป็นเกมที่เราน่าจะเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังใหม่ในโลกออนไลน์ที่เราสามารถที่จะเข้าไปใช้ชีวิตได้เข้าไป enjoy เกี่ยวกับเวลาในนั้นได้นะครับอ่ะนัดก็เลยแบบโอเคจัดไปเลย พอหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่น่าจะเป็นวันที่เก้า กุมภามั้งใช่ไหมน่าจะเป็นช่วงนั้นนะก็คือเป็น pre-registration วันแรกนะครับจนถึงวันนี้นะไม่มีวันไหนแม้แต่วันเดียวเลยที่นัดไม่ได้ล็อกอินเข้าไปเล่นเกม Lost Ark นะครับกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงแล้วไม่รู้จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีอ่ะในมุมมองนั้นนะคิดว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันอ่ะนั่นแหละก็ถือว่าเรียกได้ว่านัดตัดสินใจไม่ผิดนะครับอ่ะคือเพื่อนๆรู้ไหมว่านัดอยากจะเล่นเกมนี้มากๆอยากจะลงทุนเกี่ยวกับเกมนี้มากๆจน แบบ นัดลาออกจากงานคือแต่นัดอะใช้เวลาคิดพอสมควรนะนัดใช้เวลาคิดประมาณสามอาทิตย์ ในการที่นัทจะตัดสินใจลาออกจากงานแล้วก็ มาเล่นเกม เกมนี้แบบเต็มที่แล้วก็ทำวิดีโอแล้วก็ live stream นะครับอ่ะก็เลยแบบถือได้ว่าไม่ได้เป็นความผิดพลาดนัทคิดว่านัทเดินถูกต้องแล้วนะครับอ่าด้วยความ ความเขาเรียกนะความเข้าใจตัวเองของนัทและความชอบของนัทนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังเกี่ยวกับ episode นี้แยกนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่เป็น member อยากจะฟัง Exclusive Content เกี่ยวกับเรื่องนี้และนัทเล่าก็สามารถที่จะขอมาได้นะครับเดี๋ยวนัททำให้แน่นอนนะครับอ่ะโอเคต่อนะครับก็พอหลังจากนั้นนัทก็โอเคก็ ลาออกจากงานเพื่อที่จะเล่นเกมนี้เพราะนัทรู้สึกว่านัทอินกับเกมมากๆคือจะบอกว่าติดเกมไหมติดส่วนหนึ่งนะครับแต่เรามองเห็นโอกาส ที่เราสามารถที่จะเติบโตไปกับเกมนี้ได้นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับทำ YouTube หรือว่าทำ Live Streaming นะครับนัทก็มองในมุมมองนี้นัทก็เลยโอเคตัดสินใจแล้วก็ทำเลยประมาณนั้นนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ ผ่านมากว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงอันนี้รวมเกี่ยวกับแบบเปิดคอมไว้ทั้งวันนะครับเปิด macro เพื่อให้ตัวละครเราใส่ skill เพื่อให้เราไม่หลุดคิวอยู่ตั้งแต่คิว สามหมื่น คิวอะจนถึงตอนนี้ไม่มีคิวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตั้งแต่โกมันราคาถ้าสมมุติซื้อขายกันโกโกราคาเท่าไหร่อะแพงแพงโกราคาแบบ หมื่นโกสองสามพันอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนี้จนถึงตอนนี้แบบราคาหลักร้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับข้อดีหรือว่า สิ่งที่นัทได้รับจาก Lost Ark ดีกว่านะครับสำหรับข้อเสียนัทอาจจะไม่พูดนะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวเกมในฟอรัมหรือเพื่อนๆได้ประสบพบเจอมาเองนะตอนนี้ครับว่าตัวเกมเป็นยังไงเพราะว่าทุกเรื่องนะครับมันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะจะมาพูดเกี่ยวกับข้อดีแล้วก็มุมมองของนัท เกี่ยวกับตัว Lost Ark ใน หนึ่งพัน ชั่วโมงที่นัทได้ลงทุนไปนะครับอ่ะ ข้อแรกนะครับ Lost Ark ถือว่าเป็นเกมใหม่สำหรับนัทเลยนะครับ เพราะว่า Lost Ark มันไม่ใช่เป็นเกม MMORPG ไม่ได้เป็น Open World แบบ Real Open World นะครับ มันเป็นแนวเหมือนกับ Action MMORPG Top Down เขาเรียกว่า Top Down Action MMORPG มากกว่านะครับ ก็คือเราเล่นคล้ายๆ แบบเกมแนว Diablo หรือว่าเกม Mill แต่เรามีเหมือนกับ Community Hub สามารถที่จะเจอคนอื่นในโลก Open World ได้ อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ก็นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ เพราะนั้นไม่เคยเล่นเกมแนวแนว Diablo หรือว่าเกมแนว Mill มาก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าตอนแรกนะรู้สึกว่านัทไม่น่าจะชอบเกมอะไรพวกนี้เพราะว่านัทแก่แล้ว <laughs> แล้วนัทรู้สึกว่านัทไม่สามารถที่จะทัน mechanic ความรวดเร็วของ skill อะไรครับ แต่สุดท้ายนะครับ ความชอบมันชนะ อายุเสมอนะครับ <laughs> ก็คือเราชอบมาก ๆ นะครับ สิ่งที่นัทให้เกี่ยวกับ Lost Ark อันดับหนึ่งเลยคือ Combat Gameplay นะครับ อันดับหนึ่งนะ นัทให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ Combat Gameplay ของ Lost Ark เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ เรารู้สึกฟินมาก ๆ ในการที่เราฆ่า monster ได้ เรารู้สึกฟินมาก ๆ ทุก ๆ ครั้งที่เรากด skill ไป เรายิ่งรู้สึกฟินมากกว่านั้น ถ้าเราฆ่าบอสได้เราโซโล่บอสได้ หรือแม้แต่กระทั่งกด ulti ของเรา เพราะทุก skill ของ Lost Ark เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ฟินจัดๆนะครับ และบวกกับกราฟิก Combat Graphic ที่ทาง Lost Ark ทำมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบเกมแนวออนไลน์นะ นัดให้ Lost Ark เป็นอันดับหนึ่งนะ ตอนนี้จากที่นัดเคยเล่นเกมเกี่ยวกับกราฟิก skill นะ นัดให้ความรู้สึกของของ skill มันสุดยอดมาก เพื่อนๆเล่นนักเวท เพื่อนๆเป็นนักเวทจริงๆ เพื่อนๆไม่ได้เป็นนักเวทแบบมาลองกองแก๊งที่แบบ skill แบบ fireball แบบออกไปแปะอะไรเงี้ยไม่ใช่ อันนี้ fireball คือแบบตูมลูกใหญ่อุกกาบาตคืออุกกาบาตมาจากนอกโลกเลยกด ulti เขาเรียกอะไรนะ meteor อ่ะแบบอุกกาบาตลงมาไม่ใช่ลูกเดียวตุ้มหายไป อันนี้ออกมาเป็น สิบยี่สิบ ลูกแล้วแบบหน้าจอสั่นทุกอย่างคือ perfect สายฟ้าคือสายฟ้าจริง ๆ น้ำนี่มาอย่างกับสึนามิอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ตอนแรกนัดคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่เหมือนกับคลาส Sorceress อย่างเดียวหรือว่านักเวทนะครับพอนัดไปเล่นคลาสอื่นไม่ใช่ครับคลาสอื่นก็เป็นนะครับเล่น martial art เล่น striker ความรู้สึกในการเตะต่อย skill โอ้โหเสือพยัคฆ์ขาวโชริวเคนอะไรเงี้ยมาเต็มหมด ต่อให้เล่น sharpshooter เล่น artillerist นะครับยิงยิงแบบเหมือนเขาเรียกยิงนิวเคลียร์ก็เป็นนิวเคลียร์ขนาดย่อมจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนัดให้คะแนนเกี่ยวกับเขาเรียกความสวยงามของ skill เนี่ยสูงมากกว่า Combat Gameplay ด้วยซ้ำก็คือ สิบ เต็ม สิบ แต่นัดชอบ Combat Gameplay มากกว่านะครับอ่าอันนี้ก็คือในมุมมองนัดของการเล่นนะ พอ Combat Gameplay มันเล่นได้ดีแล้วนะครับ เราก็จะเพลิดเพลินกับเกมมันเลยทำให้เราสามารถที่จะ enjoy กับเกมได้ขนาดนี้นะครับอ่ะเรามาดูเรื่องที่ สอง กันดีกว่านะครับ เรื่องที่ สอง ในมุมมองของนัดก็คือจะเป็นเรื่องกราฟิกก็คือต่อมาจาก skill นั่นเองนะครับ กราฟิกนัดก็ให้เยอะนะน่าจะให้แปดนะครับ เพราะกราฟิกของเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ต่อให้เขาจะบอกว่าเกมเนี่ยเป็นเกมก๊อปนะครับ อ่าก๊อปแต่เขาสามารถก๊อปและทำได้ดีกว่านะครับ อย่างเช่น เพื่อนๆเล่นอะไร เล่นโซฟิสเพื่อนๆเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นล็อกลีผสมกับโกคูมันไปในตัว เพื่อนๆจะเล่น Scouters ที่กำลังจะเข้ามา ไม่รู้ว่าเข้าเข้าเมื่อไหร่ เป็นได้ทั้งไอรอนแมนรวมไปถึงซูเปอร์แมนภายในตัวอะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเขาเรียกว่าคลาสแฟนตาซีของเราเลยว่าแบบเราสามารถที่จะปรับแต่งและทุก skill ที่ใช้มันสุดยอดมากและกราฟิกตัวละครมันเป็นอะไรที่แบบนัทรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่สวยมากๆ ต่อให้เกมมันออกมาประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับนัทถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเกมออนไลน์เกมอื่นนะครับอ่ะต่อมานะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง storytelling นะครับอ่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องพวก cutscene cinematic แล้วก็การดำเนินเรื่องนะครับ นัทมองว่ามันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมาก อาจจะไม่ได้ดราม่าเท่ากับเกมอื่นๆนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้สดใสแล้วแบบแบบอินอะไรมากเท่ากับแบบเกมที่ผ่านมา Final Fantasy หรือ Genshin อะไรพวกนี้นะครับ นัทมองว่ามัน มันง่ายดี มันง่ายและมันง่ายดี มันเข้าใจง่ายดี แล้วมันทำให้เราแบบอินกับตัวละครได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี ต่างๆ และยังไม่พอเราสามารถที่จะจีบ เอ็น พี ซี แล้วเวลาเราจีบ เอ็น พี ซี นั้นๆ ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง background story ของ เอ็น พี ซี นั้นๆ และบาง เอ็น พี ซี background story มันยังเชื่อมโยงเกี่ยวกับ main story ที่เราต้องได้พบเจออีก ไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะนีเว่เนียหรือว่าเอลลีนอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วนะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ นัดคิดว่า เรื่อง storytelling เนี่ย หลายๆ คนอาจจะแบบเฮ้ยมันดราม่ามันเกาหลีเกินไป มันเอเชียเกินไป แต่ในมุมมองนัดนัดคิดว่ามันทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาเมนตัวละครใช่ไหมครับ คามายใช่ไหมรวมไปถึงหลาย ๆ อย่างแบบ ตอนนี้ที่เข้มข้นก็คือ Southworld นัดมองว่าเป็นอะไรที่แบบทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ รวมไปถึงตัวละครของเราเป็นตัวเอกก็จริง แต่ไม่ใช่พระเอก เราเป็นตัวเอกในกลุ่มผู้ผจญภัยเท่านั้น แต่เราไม่ได้เป็นตัวเอกในการดำเนินเรื่อง ตัวเอกในการดำเนินเรื่องมันก็จะเป็น act เป็น act ไป act แรกก็จะเป็นอะไรเป็นอาร์เมน act ต่อมาก็จะเป็นอะไรไทเรน act ต่อมาก็จะเป็นเอลีนซาชาแล้วแต่เมืองที่เราไปณตอนนี้ก็จะเป็นนีนิเวอะไรประมาณนั้นนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเราได้อินเกี่ยวกับบทตัวละครนั้นจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเราเป็นแบบอุ้ยเป็นพระเอกเป็นผู้พิทักษ์โลกที่แบบอุ้ย one shot บอสทุกอย่างไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวละครที่เก่งกว่าเราอยู่นะครับ ก็คือคาดานสุดหล่อนะครับ โลกแตกยังไงก็ไม่ยอมมานะครับอ่าโอเคนะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นในมุมมองนะนะครับ เป็น สาม เรื่องหลักๆ ที่นัดเพลิดเพลิน แล้วก็อินเกี่ยวกับตัวเกม Lost Ark นะครับสำหรับข้อเสียนะครับ หรือว่าข้อที่นัดคิดว่ามันสามารถที่จะพัฒนาได้ใน Lost Ark ถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับน่าจะได้ทำ part สองต่อไปนะครับ แต่น่าจะทำแน่นอนแหละเกี่ยวกับเหมือนกับในมุมมองของนัดที่ Lost Ark มันสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือ แบบเขาเรียกว่าผู้เล่นได้นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของนัดนะครับ ก็เหมือนกับเป็นเป็นการฟังนัดเล่าเรื่อง เป็นการฟังคนแก่มาพูดมาบ่นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะโลกออนไลน์ เกี่ยวกับการตามหาบ้าน เกี่ยวกับประสบการณ์ ต่างๆ ในการเล่นเกมที่ผ่านมาแล้วกันนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้นัดได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีนะครับ คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ นัดยินดีที่รับฟังแล้วก็ตอบแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะพูดคุยกับนัดตัวต่อตัว หรือว่าแบบลึกซึ้งกว่านี้นะครับ สามารถที่จะเข้ามาเหมือนกับรับชมนัดไลฟ์ได้นะครับหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปทุกวันนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์แต่เสาร์อาทิตย์อาจจะมีมาเซอร์ไพรส์บ้างนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามานะครับ แล้วถ้าอยากจะเห็นนัดเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับไลฟ์นะครับก็สามารถที่จะกดกระดิ่งได้นั่นเองนะผมอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะ support นัดมากกว่านี้นะครับก็สามารถที่จะกดสมัครมาเป็น member ได้เลยนะครับก็จะมี Exclusive อะไรต่างๆเรียกได้ว่ายังไงก็มีสติกเกอร์แล้วก็มีแบชน้องปาวานน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปเรื่องเกมโดยเฉพาะ Lost Ark นะครับสามารถจอย Discord ได้ด้านล่างเลยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับนัดขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพนะครับแล้วเจอกันใน part สองหรือคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ